เฮ้ย เคยคิดป่ะ Hanuman กับโกคูใครจะเจ๋งกว่า แบบวัดพลังกันตัวต่อตัวไปเลย เริ่มมา Hanuman ก็แปลงร่าง ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขนสีขาวฟูฟ่อง กระโดดทีแผ่นดินสะเทือน โกคูเห็นก็ยิ้ม น่าสนุกนี่นา แล้วก็เริ่มชาร์จพลัง ปล่อยออร่าสีทองออกมา แกนี่มันลิงจริงๆ โกคูแซว Hanuman คำรามตอบ กระโจนเข้าใส่ ทั้งคู่แลกหมัดกันสนั่นหวั่นไหว พลังทำลายล้างสูงมาก ภูเขาหายไปเป็นลูกๆ โกคูใช้คลื่นเต่า Hanuman ก็ใช้ตรีเพชร พลังปะทะกันตูม เกิดเป็นแสงสีขาวโพลน แล้วใครจะชนะ ยากจะบอกว่า Hanuman มีอมตะ โกคูก็พลังเยอะสุดๆ แต่ถ้าให้เดาคิดว่าสุดท้ายน่าจะเสมอกันนะ เพราะทั้งคู่เป็นสายลุยเหมือนกัน แถมยังใจดี มีคุณธรรมอีกต่างหาก อาจจะกลายเป็นเพื่อนซี้กันไปเลยก็ได้ ใครจะรู้